สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปนมาแล้วจ้า วันนี้มาอวดผลไม้จ้า ผลไม้เพิ่งซื้อมาวันนี้จ้า ล็อตที่แล้วกินหมดไปแล้ว บ้านนี้กินผลไม้เหมือนกับปลูกได้เองเลยจ้า ก็จะมีกล้วยนะคะ กล้วยกิโลกรัมละ 1 ยูโร 35 บาทจ้า แล้วก็ส้มที่ผ่านร้านขายผลไม้เมื่อวานเนี้ย ซื้อมา 3 กิโล เมื่อวานเนี้ยค่ะ กินหมดไปแล้ว แล้ววันนี้ก็เลยไปเหมามาอีก 5 กิโล กิโลละ 99 เซนต์จ้ะ ก็ 35 บาทจ้า แล้วก็ manzana ฟูจิ แอปเปิลฟูจิค่ะ เป็นแอปเปิลที่ชอบมาก แต่ว่าวันนี้มีแอปเปิลโรยัลกาลาลดราคาก็เลยเหมาตัวนี้มาเยอะหน่อย เพราะว่าราคาถูกจ้ะถุงละ 1 กิโลครึ่ง 1 กิโลครึ่งปกติแล้ว 2 ยูโร 9 เซนต์จ้ะ แต่ว่าลดราคา 30% ก็เลยเหลือ 1 ยูโร 46 เซนต์จ้ะ 1 ยูโร 46 เซนต์ก็เท่ากับ ถุงละ 51 บาท 10 สตางค์จ้ะ แล้วก็ไอแอปเปิลฟูจินี่ กิโลกรัมละ 1 ยูโร 79 เซนต์ก็ 1 ยูโร 79 เซนต์คูณ 35 ไป ก็ตกกิโลกรัมละ 62 บาท 65 สตางค์จ้ะ แล้วก็อันนี้ลูกแพร ลูกแพรกิโลกรัมละ 1.89 ยูโร คูณ 35 ก็กิโลกรัมละ 66 บาท 15 สตางค์จ้า นี่แหละค่ะ บ้านของคนอำนาจเมียฝรั่งสะใภ้สเปน จะเป็นครอบครัวที่ชอบทานผลไม้มากเลยจ้า ติดใจส้มเมื่อวานนี้ไปผ่านร้านส้มของแขกมา ที่เดินผ่านที่เอาวิดีโอลงเมื่อวานเนี้ยค่ะ หวานมากเป็นส้มบาเลนเซียจ้ะ ช่วงนี้เป็นหน้าส้มจะหวานอร่อยมากจ้ะ แล้วก็ราคาถูกจ้ะ จะมีในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแมคโดนัลจ้ะแต่ว่ามันจะไม่หวานเหมือนตัวนี้มันจะรสชาติมันจะส้มเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวเนาะโอเคค่ะ มาอวดผลไม้ ให้หลาย ๆ คนอิจฉาจ้าสำหรับประเทศที่ยุโรปเหนือนะ <laughs> มาเที่ยวสเปนนะคะ ไม่อดอยากผักผลไม้จ้า มีผักผลไม้ตามฤดูกาลราคาถูกๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ